สวัสดีค่ะ นี่ก็จะเป็นปุ๋ยน้ำขี้หมูค่ะ ที่เราทำเอาไว้ค่ะ นี่ก็คือ ผงขี้หมูแห้งค่ะ เราก็จะนำมาห่อด้วยตาข่ายสีฟ้าแบบนี้ค่ะ แล้วก็ผูกเอาไว้ค่ะ เราก็จะแช่น้ำทิ้งไว้ประมาณ1คืนก็ใช้ได้ค่ะ เราก็ไม่มีสัดส่วนที่ตายตัวค่ะ เราก็จะกะกะเอาค่ะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะนำน้ำขี้หมูที่เราหมักไว้นำไปรดต้นมะนาวของเราค่ะ เราก็จะตักขึ้นมาประมาณครึ่งลิตรค่ะ ต่อน้ำ10 ลิตรค่ะ เราก็จะใส่ลงไปในเหยือกที่มีน้ำเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนำไปรดต้นมะนาวกันค่ะ เราก็จะมารดที่โคนต้นเขาเลยค่ะ เราก็จะช่วยให้มะนาวนั้นออกดอกดี ลูกดกเมื่อมีลูกแล้วลูกก็จะใหญ่มากค่ะ ก็จะนำไปรดได้ทั้งพืชผักผลไม้ไม้ดอกไม้ประดับเราก็รดได้ค่ะ นี่ก็คือผลผลิตค่ะ มะนาวของเราลูกใหญ่มากเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเก็บมะนาวกันค่ะ เราใส่ขี้หมู มะนาวของเราก็ลูกดกแล้วก็ลูกใหญ่เป็นอย่างมากเลยค่ะ เราก็ปลูกไว้กินเองค่ะ เราก็จะไม่ใช้สารเคมีเลยค่ะ เราก็จะไม่ได้ฉีดยาเลยค่ะ เราก็จะใส่ปุ๋ยคอกแล้วก็น้ำขี้หมูค่ะ เราก็จะทำแบบธรรมชาติค่ะ ลูกเหลืองๆที่หล่นนี้ก็ เขาแก่ผลเขาก็จะร่วงไปค่ะ แล้วเราก็กินไม่ค่อยทันค่ะ เราก็ปลูกไว้หลายต้นค่ะ เราก็จะเก็บมะนาวเอาไปกินค่ะวันนี้ ถึงแม้เขาจะมีขี้กากนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะข้างในเขาจะเป็นน้ำเขาก็จะดีมากเลยค่ะ ลูกลองๆก็มีอีกเยอะเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นอีกต้นหนึ่งค่ะ เขาก็จะร่วงหล่นโคนต้นเหลืองไปหมดเลยค่ะ วันนี้เราก็จะเก็บมะนาวไปฝากพี่สาวค่ะ มะนาวของเราลูกสวยแล้วก็ลูกใหญ่มากเลยค่ะ น้ำขี้หมูเมื่อเราลดไปแล้วเขาก็จะแตกยอดออกมางามแล้วก็แตกดอกได้ดีมากค่ะ ก็ทำให้เราได้ผลผลิตที่ดีเลยค่ะ ดกจนเรากินไม่ทันเลยค่ะ เขาก็จะร่วงมาแบบนี้ค่ะ มะนาวก็ทำอาหารได้หลายอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นยำแซ่บๆหรือว่าต้มยำ จะอร่อยมาก มะนาวของเราก็จะมีกลิ่นที่หอมมากค่ะ เพราะเขามีเปลือกบางแล้วก็น้ำเยอะมากค่ะ นี่ต้นของเขาก็มีอายุหลายปีแล้วเขาก็ยังดกอยู่เลยค่ะ เราก็จะเก็บแต่ลูกที่แก่ๆก่อนค่ะ ลูกเขาใหญ่มากเลยค่ะ แล้วก็เริ่มมีเหลืองๆแล้วค่ะ ถ้าเราไม่เก็บเดี๋ยวเขาก็ ผลของเขาก็จะร่วงลงพื้นดินค่ะ เราก็เก็บ ไว้กินบ้าง แล้วก็แจกบ้างค่ะ นี่ก็จะเป็นมะนาวที่เราเก็บได้ค่ะ ลูกใหญ่มากเลยค่ะ เพื่อนๆก็ลองทำน้ำขี้หมูไปรดมะนาวแล้วก็พืชผักผลไม้ไม้ประดับได้ค่ะ เป็นวิธีที่ทำง่ายๆค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ